ในตอนนั้นเป็นช่วงที่อาณาจักรอียิปต์โบราณเจริญถึงขีดสุดและเริ่มเข้าสู่ช่วงยุ่งเหยิง บริเวณชายแดนเริ่มเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน และภายในอียิปต์เองก็มีปัญหาแย่งชิงอำนาจอย่างต่อเนื่อง ฟาโรห์ทรงนำทหารรับจ้างจำนวนมากมาประจำการอยู่ที่เมืองนอคราทิสและนำพวกเขาเข้าสู่สงคราม นักรบชาวกรีกโด่งดังในเรื่องความกล้าหาญในการต่อสู้ ความสามารถทั้งร่างกาย และความเป็นผู้นำชั้นเยี่ยม ทำให้กองทัพอียิปต์เลือกใช้พวกเขา นอกจากนี้ชาวกรีกโบราณ ยังมีความสามารถในด้านการเดินเรือ รวมทั้งด้านการค้าด้วย ซึ่งเป็นที่ต้อนรับของอียิปต์ พ่อค้าและนักเดินทางชาวกรีกจึงเดินทางข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาที่นี่ กรีซส่งทหารรับจ้างและพ่อค้าจำนวนมากออกสู่ต่างประเทศ เพราะพื้นดินในกรีซแย่มาก แถมยังขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติด้วย แม้แต่อาหารหลักอย่างธัญพืช ชาวกรีซก็ยังต้องซื้อหามากิน เมื่อได้ข่าวว่าอียิปต์ต้องการทหารรับจ้างจำนวนมาก ผู้ชายหนุ่มๆจึงพากันไปสมัคร การทำงานของพวกเขา กินเวลานานอยู่หลายปี แต่ถ้าพวกเขาเดินทางไปอียิปต์เพื่อต่อสู้ แล้วทหารรับจ้างเหล่านี้สร้างสรรค์อารยธรรมกรีกได้อย่างไร เบาะแสของข้อสงสัยนี้อยู่ในอียิปต์ ซึ่งต้องเดินทางขึ้นไปทางเหนือของแม่น้ำห่างจากเมืองนอคราทิสประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ที่นี่เคยเป็นชายแดนของอาณาจักรอียิปต์โบราณและนี่คือวิหารอาบูเซมเบล ทีมวิจัย จากพิพิธภัณฑ์อังกฤษ เดินตรงไปหาประติมากรรมขนาดยักษ์รูปฟาโรห์แลเมซิสที่สองซึ่งอยู่ตรงทางเข้า ที่ขาของประติมากรรมมีรอยจารึกเป็นภาษากรีกโบราณหรือกราฟฟิตี้ซึ่งมีอายุเป็นพันปี
เมื่อกษัตริย์ทรงประทับอยู่ที่เอเลเฟนติเน่
ค่ะ เมื่อกษัตริย์ทรงประทับอยู่แถวแรกตรงนั้นนะคะ
ครับ
จากนั้นก็มาที่กรีซค่ะ
ใช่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 
ทอยซินใช่ไหม
สมิติคอยอ่ะ
ซามิติ
ใช่ใช่
นั่นเป็นส่วนสำคัญเลยนะ สมาติชอยทอย แต่ตรงนั้นมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ใช่
พวกเขาพบสิ่งที่น่าสนใจ บรรทัดที่สองจากบนบอกว่า เซเมทิคัส นี่เป็นชื่อแบบกรีกของกษัตริย์หรือฟาโรห์ จากนี้มีข้อความที่บอกว่าส่วนหนึ่งของกองทัพอียิปต์เป็นทหารที่พูดภาษาต่างชาติและพวกเขาเดินทางขึ้นไปตามแม่น้ำโดยเรือ ผู้เขียนเป็นทหารรับจ้างชาวกรีก ซึ่งมีการบอกชื่อของพวกเขาเอาไว้ด้วย
ทหารรับจ้างสองนายที่จารึกชื่อของตัวเองเอาไว้ตรงนี้เนี่ย น่าจะเดินทางมาที่นี่หลังจากที่เข้าร่วมกับกองทัพของฟาโรห์แรเมซิสที่สองนะคะ ซึ่งทรงนำทัพไปต่อสู้กับอาณาจักรคุช แล้วระหว่างเดินทางกลับมาเนี่ย พวกเขาก็เขียนชื่อของตัวเองเอาไว้ที่นี่ เพื่อบันทึกความจริงเอาไว้ว่า พวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญขนาดนี้ โดยเลือกที่จะจารึกลงบนสิ่งก่อสร้างที่สำคัญเช่นนี้นะคะ
มีการคาดการณ์ว่าเหล่าทหารรับจ้างน่าจะถูกข่มขวัญจากประติมากรรมรูปฟาโรห์ยักษ์นี้ จึงคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองในกรีซ ประสบการณ์นี้ไม่ได้เกิดกับทหารรับจ้างเท่านั้นแต่ยังเกิดกับพ่อค้าและนักเดินทางจำนวนมากด้วยซึ่งพวกเขาคือผู้ปูทางให้แก่อารยธรรมกรีก ผู้คนในยุคกรีกโบราณน่าจะมีโอกาสได้พบเห็นวัฒนธรรมอันหลากหลาย และหนึ่งในวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อพวกเขามากที่สุดก็คือ การใช้สีที่แจ่มชัด จิตรกรรมฝาผนังที่แสนฉูดฉาด โลกของสีสันจัดจ้านถูกแต่งแต้มตามสถานที่ต่างๆ และระหว่างการเดินทางพวกเขาต้องเคยเห็นสีฟ้าแบบอียิปต์ที่แสนงดงามอย่างแน่นอน เมื่อได้เห็นวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่และสีสันที่สวยงามชาวกรีกจึงซึมซับอิทธิพลใหม่ๆเข้าไปอย่างรวดเร็ว
แค่มองไปยังพีระมิดแล้วก็มองดูขนาดที่ยิ่งใหญ่ของมันแล้วเนี่ย มันก็น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับที่ชาวกรีกรู้สึกเมื่อเดินทางมาถึงที่นี่ในครั้งแรก สมัยศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสตศักราช ทุกอย่างในกรีซเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กมาก แต่เมื่อมาที่นี่แล้วพวกเขาได้พบกับอารยธรรมที่แสนยิ่งใหญ่ แถมยังมีประวัติศาสตร์ยาวนานอีกด้วย สิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยน่าเหลือเชื่อแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ทุกอย่างที่นี่ดูแตกต่างจากที่เคยเห็น ทำให้ความเข้าใจเกี่ยวกับยุคกรีกเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ทหารรับจ้างพ่อค้าและช่างฝีมือชาวกรีก ไม่ได้เดินทางไปในประเทศอียิปต์เท่านั้นแต่ยังไปยังประเทศในเอเชียตะวันตกด้วย ช่วงศตวรรษที่เจ็ดก่อนคริสต์ศักราชทหารรับจ้างและพ่อค้าชาวกรีกจำนวนมากเดินทางกลับบ้านเกิด หลังไปพบเห็นเทคโนโลยีและวัฒนธรรมที่ถูกพัฒนาจนก้าวหน้า พวกเขาต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปหลายปีกว่าจะได้กลับมาอีกครั้ง ในตอนนี้พวกเขานำความรู้ที่ได้เรียนรู้มาติดตัวกลับมายังหมู่บ้านทั่วกรีซ ที่นั่นพวกเขานำสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นและได้เรียนรู้มาแบ่งปันแก่กันและกัน แต่ชาวกรีกโบราณไม่ได้เดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเองทั้งหมด หลักฐานที่บอกถึงเรื่องนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโร
This one is a deified
ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์อังกฤษ เดินทางมาหารายละเอียดที่นี่
Just look for my glasses.
ภายใน มีประติมากรรมขนาดใหญ่สูงถึงสามเมตรอยู่ ประติมากรรมชิ้นนี้ก็ถูกค้นพบในพื้นที่เมืองนอคราติสเช่นกัน
อย่างที่คุณเห็นตรงนี้มันไม่มีรอยจารึกเลยเอ่อตรงด้านหน้านี้
อืม
แต่รอยจารึกเนี่ย จะอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่เสาด้านหลังนะครับ ถ้าคุณยื่นมือไปลูบๆดูจะรู้สึกได้นะครับ
มีรอยจารึกอยู่ด้านหลังจริงๆนะคะ
ปัจจุบันเราไม่สามารถมองเห็นรอยจารึกได้แต่มีสำเนาซึ่งได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว โฮเรมเฮมชายชาวกรีกจากปากัตนักบวชแห่งมินลอร์ดแห่งบาเดต บุตรแห่งคาเทส เกิดจากแม่บ้านนามเชเซมเทส กล่าวสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ อมุนราณวิหารบาเดต ข้อความนี้บอกเราในสิ่งที่คาดไม่ถึง
เขาเป็นลูกครึ่งกรีกกับอียิปต์นะครับ โดยพ่อเป็นชาวกรีก และแม่เป็นชาวอียิปต์นะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้รู้ถึงการแต่งงานข้ามเชื้อชาติในเมืองนอคราทิส ระหว่างชาวกรีกและชาวอียิปต์ครับ
อืม ไม่รู้ว่าชุดที่เขาสวมใส่อยู่บอกถึงความสำคัญของเขาหรือเปล่านะคะ
ในข้อความเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับผู้ที่เหนือกว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆ แต่เขาไม่บอกว่า คนคนนั้นคือใครนะครับ
การแต่งงานข้ามเชื้อชาติในเมืองนอคราทิส บอกให้เรารู้ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างอียิปต์และกรีซ สิ่งของที่ถูกค้นพบในพื้นที่เมืองนอคราทิสกระจายอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก พิพิธภัณฑ์อังกฤษจึงพยายามจดบันทึกข้อมูลทั้งหมดเอาไว้แล้วนำมาทำเป็นข้อมูลดิจิทัล แค่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษก็มีสิ่งของจากเมืองนอคราทิสถึง หกพันห้าร้อย ชิ้นแล้วถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ ชั้นเก็บของเหล่านี้เป็นที่เก็บของที่มาจากเมืองนอคราทิส แม้มันจะเป็นเพียงเศษซากชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานชั้นดีที่ช่วยให้นักวิเคราะห์มองเห็นภาพเมืองนอคราทิสได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และการเก็บรักษาสิ่งของเหล่านี้คือหนึ่งในภารกิจของพิพิธภัณฑ์อังกฤษ หลังจากทหารรับจ้างและพ่อค้าชาวกรีกเดินทางกลับบ้าน อารยธรรมกรีกก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันตา วิหารแห่งเทพโพไซดอนถูกสร้างขึ้นบนแหลมโซเนียน ถือเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ปรากฏในยุคกรีกโบราณถัดจากยุคนอคราทิส ประติมากรรมดีลอสก็ได้รับอิทธิพลมาจากรูปปั้นฟาโรห์ยักษ์ จากนั้นก็มีการสร้างวิหารพาเทนอนขึ้น ผู้ที่มีบทบาทในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีกแต่ถูกลืมก็คือทหารรับจ้างพ่อค้าและช่างฝีมือชาวกรีกที่เดินทางกลับบ้านหรือโดยคนธรรมดานั่นเอง แล้วทำไมวัฒนธรรมการใช้สีสันจึงถูกลืม เรามีเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน นี่คือทาวลี่ดิสโคโบลัส หรือประติมากรรมนักขว้างจักรมองไปข้างหน้า นี่เป็นผลงานที่สร้างเลียนแบบรูปหล่อสำริดฝีมือมีโลนประติมากรชาวกรีก แม้รูปหล่อตัวจริงของมีโรนจะสูญหายไปแล้วแต่ยังมีรูปจำลองเหลืออยู่ ยี่สิบเจ็ด ชิ้น หนึ่งในรูปจำลองที่โด่งดังอยู่ที่กรุงโรม เป็นรูปนักขว้างจักรที่มองไปข้างหลัง นี่เป็นรูปจำลองที่มาจากต้นแบบชิ้นเดียวกันแต่มันเกิดอะไรขึ้น ชิ้นที่จัดแสดงอยู่ในกรุงโรมถูกค้นพบในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ และเมื่อทาวลีดิสโคโบลัส ของพิพิธภัณฑ์อังกฤษถูกค้นพบจึงได้รู้ว่าส่วนหัวของรูปจำลองชิ้นนั้นติดไม่ถูกต้อง
นี่เป็นการฟื้นฟูโบราณวัตถุโดยการนำส่วนหัวของ ประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งมาติดกับอีกชิ้นหนึ่งซึ่งส่วนหัวเป็นผลงานของไลซิปโปส ประติมากรในช่วงศตวรรษที่สี่ก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ ดิสโคโบลัสเลยนะครับ แต่การฟื้นฟูนี้เกิดขึ้นโดยใครคนหนึ่งเมื่อศตวรรษที่สิบแปด ฉะนั้นประติมากรรมชิ้นนี้ ส่วนลำตัวและขาเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ว่าส่วนหัว มาจาก ประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่ง
ประติมากรรมดิสโคโบรัสที่ได้รับการฟื้นฟูผิดๆถูกจัดแสดงอย่างนั้นทั้งยังได้รับการยอมรับ จนถูกนำมาทำโปสเตอร์สำหรับลอนดอนโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ด้วย ประติมากรรมเวอร์ชั่นที่ได้รับการฟื้นฟูเป็นที่รู้จัก ในขณะที่ประติมากรรมดั้งเดิมกลับถูกลืม ภาวะการลืมวัฒนธรรมสีของยุคกรีกโบราณก็น่าจะเกิดขึ้นในรูปแบบเดียวกันนี้ โดยเกิดขึ้นในทวีปยุโรป ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด นักวิชาการชาวเยอรมันผู้หนึ่งหลงไหลในประติมากรรมกรีกมากเขาคือโยฮัน วิงเคิลแมน นักประวัติศาสตร์ด้านศิลปะที่เก่งจนหาคนเทียบได้ยากในสมัยนั้น วิงเคิลแมนพุ่งเป้าไปที่รูปแบบของประติมากรรมกรีกเขาประกาศว่า ประติมากรรมกรีกงดงามที่สุดและเป็นต้นแบบให้กับชาวยุโรปยุคใหม่ด้วยจึงควรได้รับการยกย่อง ทางเดียวที่โลกยุคใหม่จะเจริญและยิ่งใหญ่ก็คือ การเลียนแบบยุคโบราณ
วิงเคิลแมนรู้จักความหลากหลายของสี เขารู้ว่าโลกยุคกรีกไม่ได้เป็นหินอ่อนสีขาวไปทั้งหมด แต่เขาเลือกที่จะไม่สนใจภาพต้นแบบจึงถูกละเลยไปนะคะ แล้วตั้งแต่ยุคของวิงเคิลแมนเรื่อยไปจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ความคิดของผู้คนที่มีต่อประติมากรรมของยุคกรีกไม่ได้เป็นไปตามลักษณะต้นแบบจริงๆ ซึ่งมีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าจริงๆแล้วลักษณะของมันน่ะเป็นยังไงมายังไงนะคะ
แนวคิดของวิลเคิลแมนที่บอกว่า วัฒนธรรมในยุคกรีกบริสุทธิ์ผุดผ่อง ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย แนวคิดนี้ถูกต้องสำหรับช่วงต้นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม แต่หลังจากนั้นไม่นาน อำนาจของชาวยุโรปที่มีต่อโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวยุโรปเริ่มสนใจในรากเหง้าวัฒนธรรมของตนเองเป็นอย่างมาก หลายคนกลับมาคิดว่า วัฒนธรรมยุคกรีกโบราณเป็นต้นแบบของความงามและยังเป็นต้นฉบับที่สมบูรณ์แบบด้วย ความคิดนี้แพร่กระจายออกไปโดยการศึกษา การปฏิรูปการศึกษาของเยอรมันในศตวรรษที่ สิบเก้า บังคับให้โรงเรียนสอนเรื่องราวเกี่ยวกับยุคกรีกโบราณ
Epiga tes Kaukasu Koryphes en Koryphes.
แม้แต่ทุกวันนี้ ในโรงเรียนพิเศษเช่นโรงเรียนด้านยิมนาสติกนี้นักเรียนยังคงต้องเรียนเกี่ยวกับยุคกรีกโบราณถึงห้าวันต่อสัปดาห์เป็นเวลาสี่ปี วิธีนี้ส่งเสริมให้เด็กสนใจในวัฒนธรรมกรีก
ตอนเนี้ยผมเรียนมาได้แค่ครึ่งปี แต่ผมก็รู้สึกว่าผมชอบกรีกมากเลยทีเดียว จริงๆนะครับ
ผมเป็นครูสอนด้านปรัชญา ซึ่งหลักสำคัญก็คือ นี่คือที่มาของแนวคิดแบบตะวันตกนั่นเองล่ะครับ
วัฒนธรรมกรีกโบราณถูกมองว่าเป็นพื้นฐานของวัฒนธรรมตะวันตกสมัยใหม่ แต่แนวคิดที่ว่าอารยธรรมกรีกโบราณเป็นสีขาว ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องถูกต้องและแน่นอนในศตวรรษที่ สิบเก้า ในประเทศอังกฤษศตวรรษที่ สิบเก้า หรือสมัยวิกตอเรียนนั้น ชุดแต่งงานสีขาวของราชินีวิกตอเรียกลายเป็นแฟชั่นที่นิยมไปทั่วยุโรป สีขาวได้รับการยกย่องให้เป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาและไร้ร่องรอยด่างพร้อย และประติมากรรมหินอ่อนสีขาวของกรีก ก็ได้รับความนิยมไปด้วยในฐานะสัญลักษณ์ของแนวคิดเช่นนั้น สุดท้ายทุกคนจึงคิดไปตามกันว่าอารยธรรมกรีกเป็นอารยธรรมสีขาว แต่ปัจจุบัน นักวิชาการพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ไม่อาจปล่อยให้ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นมานานนั้นดำเนินต่อไปได้ จึงพยายามทุกวิถีทางในการสืบหารูปแบบจริงๆของยุคกรีกโบราณ ที่นี่คือห้องพาเทนอน รูปสลักบนผนัง และของตกแต่งวิหารพาเทนอนในกรุงเอเธนส์ ที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ห้าก่อนคริสต์ศักราชถูกจัดแสดงอยู่ที่นี่ ห้องนี้เป็นหนึ่งในห้องที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และสิ่งของที่จัดแสดงที่นี่ถือเป็นสมบัติของมนุษยชาติ ประติมากรรมสีขาวที่งดงามและประณีต ประติมากรรมแห่งพาเทนอนถูกนำมาศึกษาที่นี่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก แต่นักวิจัยไม่สามารถหาหลักฐานที่บ่งบอกถึงสีได้เลย จิโอวานนี่ แวรี่ลองตรวจดูว่าประติมากรรมแห่งพาเทนอนมีร่องรอยของสีฟ้าแบบอียิปต์หรือไม่ และ ประติมากรรมที่เขาเลือกตรวจสอบก็คือ ประติมากรรมเทพีไอริส เขาสาดไฟพิเศษเข้าไปที่ประติมากรรมเทพีไอริส แล้วช่วงใต้อกของประติมากรรมก็เรืองแสงขึ้นมา แสดงว่าเทพีไอริสสวมเข็มขัดสีฟ้า
การตรวจสอบประติมากรรมทั้งหมด ในห้องพาเทนอนเพื่อหาร่องรอยของสีดูแล้ว และเราก็พบร่องรอยของสี แต่ก็ไม่มากนัก แต่สำหรับเทพีไอริสถือว่ามองเห็นร่องรอยของสีน้ำเงินแบบอียิปต์ได้เยอะ เหมือนเป็นเข็มขัดที่รัดอยู่ใต้อก
แม้แต่ประติมากรรมแห่งพาเทนอนซึ่งเดิมคิดกันว่าเป็นสีขาว ก็ถูกตกแต่งด้วยสีสวย นี่คือ คอลเลกชันยุคกรีกโบราณ ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษ ที่นี่มีสมบัติจำนวนนับไม่ถ้วนรอให้นำไปศึกษา ยังคงมีเงื่อนงำอีกมากมายที่บ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริง ของวัฒนธรรมกรีกดั้งเดิม เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ศตวรรษที่แล้ว อารยธรรมกรีกโบราณเบ่งบานท่ามกลางสิ่งแวดล้อมแถบทะเลอีเจียน อารยธรรมแห่งสีสันได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ปัจจุบันเหลือไว้แค่เพียงสมบัติล้ำค่า แห่งมวลมนุษยชาติเท่านั้น